สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมก็จะนำเอาตัวนาฬิกาจากแบรนด์ Rolex อีกเรือนหนึ่งที่ได้รับความนิยมแล้วก็ฮิตมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมามาให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงเรื่องนาฬิกาเนี่ยเราแวะมาดูกล่องของตัว Rolex กันก่อน กล่องของเขาเนี่ยมันจะเป็นกล่อง สอง ชั้นแบบนี้เลยนะฮะ Rolex รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมาหน้าตาประมาณนี้ละ ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นกระดาษแข็งๆคุณภาพค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้ ก็เป็นกล่องที่คุณภาพดีมากนะฮะ แต่ถ้าพูดกันตามตรงนะ ผมก็เห็นแบรนด์สวิสหลายๆแบรนด์เนี่ยที่ให้กล่องที่อลังการกว่านี้เยอะๆมากในราคาใกล้ๆกันนะฮะ คือ Rolex เขาก็จะมาแนวกล่องแบบผู้ดีผู้ดีอะเล็กๆกระทัดรัดนะฮะ พกพาสะดวกอะไรแบบนี้ สามารถยกขึ้นมาได้แบบนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะมีช่องเก็บการ์ด พวกใบรับประกันอะไรต่างๆนานานะครับ รหัสเต็มๆของรุ่นนี้นะครับก็คือ หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ BLNR นั่นเองนะฮะ หรือหลายๆคนก็จะคุ้นเคยกับชื่อเรียกรุ่นนี้ว่า Rolex Batman นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยชื่อรุ่นของรุ่นนี้นะเขาจะไม่ได้เรียกว่า Rolex Batman นะครับ ทาง Rolex เขาก็ไม่ได้ตั้งชื่อมาแบบนั้น คือชื่อของเขาเนี่ยมันชื่อว่า GMT-Master II มันเป็นนาฬิกาที่เด่นในเรื่องของการบอก Time Zone ที่ สอง Time Zone ที่ สาม อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นสไตล์นาฬิกาที่เหมาะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆนะฮะ หรือว่าพวกกัปตันเครื่องบินอะไรแบบนี้ที่เขาจะต้องข้ามทวีปข้ามประเทศบ่อยๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนเวลาไปเรื่อย เหล่าแฟนๆของ Rolex เนี่ยเขาก็มีการตั้งชื่อให้ตามสีของ Rolex ที่เขาทำออกมา อย่างเช่นเรือนนี้มันเป็นสีดำตัดกับน้ำเงิน เขาก็เลยมีการเรียกรุ่นนี้ว่า Batman เพราะว่า Batman ที่มันเป็นแอนิเมชันน่ะมันจะออกไปทางน้ำเงินทางดำนะฮะ มันจะไม่ใช่ดำล้วนแบบดำเทาๆแบบในหนังปัจจุบันที่เราดูกัน แฟนๆก็เลยเรียกรุ่นนี้ว่า Batman อย่างน้ำเงินแดงเขาก็เรียกว่า Pepsi นะฮะ หรือว่าดำแดงเนี่ยเขาก็เรียกว่าโค้ก สีเขียวเขาเรียกเดอะฮักอะไรแบบนี้ ก็เป็นการตั้งชื่อตามสีไป ซึ่ง GMT Master Batman เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีการอัปเกรดไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ด้วยการเปลี่ยนสายนะฮะเป็นแบบ Jubilee แล้วก็มีการอัปเกรดเครื่องนิดหน่อย ดังนั้นเรือนนี้มันก็เป็นหนึ่งเรือนที่เราจะเรียกว่ามันเลิกผลิตไปก็ได้นะครับ เพราะว่ารุ่นที่มันเป็นสาย Oyster แล้วก็เครื่องเก่าแบบนี้เขาก็ไม่ได้ทำแล้วล่ะ ซึ่งเรือนใหม่ล่าสุดที่มันเพิ่งออกมาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสาย Jubilee ใช่ไหมครับเขาก็จะมีหลายๆคนชอบแซวกันนะว่าไอเรือนนั้นอ่ะมันไม่ใช่ Batman รุ่นใหม่นะ มันน่าจะเรียกว่า Batgirl มากกว่า เพราะว่าหน้าตามันอาจจะดูมีลูกเล่นมีความ Jubilee มีความแวววาวมากเกินไปนะฮะซึ่งก็เป็นการแซวกันไปอย่าไปคิดอะไรมากจริงๆมันก็เป็นโทนสีเดียวกันแหละ ดังนั้นเนี่ยทำให้หลายๆคนนะที่รู้สึกว่าอยากจะซื้อ Batman อะแล้วไม่อยากให้มันเล่นแสงมากเกินไปเขาก็พยายามจะเก็บตัวเก่ากันก็คือตัวนี้ที่เป็นสาย Oyster ทำให้ราคาของเรือนนี้มันก็ขึ้นตามตลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามความต้องการเพราะว่ามันก็เริ่มหายากละซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลง detail กันเริ่มจากหน้าปัดกันก่อนเลยคือหน้าปัดของ Rolex เราจะเห็นบ่อยๆนะครับว่าเขาจะใช้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยซึ่งมันก็เป็นดำที่มันไม่ได้มีความ sunburst อะไรนะครับเวลาหมุนไปหมุนมาเจอแสงมันก็จะสะท้อนออกมาสวยงามมากเลยนะครับมีความเงาชัดเจนดีมากเลยแล้วก็จุดเด่นที่สุดเลยของหน้าปัด Rolex นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือตัว Cyclops ที่เป็นแว่นขยายวันที่ตรงนี้ คือต้องบอกกันเลยนะครับว่าเมื่อก่อนนะผมไม่เคยคิดจะซื้อ Rolex ที่มันมีตัวแว่นขยายแบบนี้เลยอะคือผมอาจจะรู้สึกไปเองมาตั้งนานอะว่ามันทำให้นาฬิกาดูแก่ดูมีอายุ มันดูไม่ค่อยเข้ากับความสปอร์ตเท่าไหร่ แต่พอใช้งานจริงนะครับมันก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มันมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะทำให้เราดูเวลาได้อย่างง่ายเลย คือถ้าเกิดเราดูจริงๆนะช่องวันที่ข้างในมันเล็กมากเลยนะครับ แล้วพอมันผ่าน Cyclops ตัวนี้ทำให้วันที่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ดูได้ชัดเจนมากๆเลย แต่ว่าปัญหาหนึ่งเลยนะที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ การที่มันเก็บฝุ่นฮะ คือด้วยความที่มันนูนขึ้นมาครับทำให้มันจะมีเหลี่ยมสันตรงนี้ ด้านขอบด้านนอกเนี่ยฮะที่มันจะเป็นจุดที่เก็บฝุ่นได้ดีมากๆเลย พอเราใช้งานไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีความสกปรกมาสะสมตรงนี้นะฮะทำให้เราต้องทยอยเอาผ้ามาเช็ดอยู่เรื่อยอะซึ่งถ้าเกิดเราไม่เช็ดบ่อยๆอ่ะมันก็จะดูสกปรกดูไม่ค่อยสวยงามอ่ะดังนั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่ใช้นาฬิกาที่มี Cyclops นะครับก็ต้อง clean กันบ่อยๆหน่อย ซึ่งอย่างผมเนี่ยช่วงแรกๆผมก็จะไม่ซื้อ Rolex ที่มันมี Cyclops เลยนะครับผมก็จะไปซื้อพวก Sub No Date อะไรแบบนี้ที่มันไม่มีช่องวันที่เป็นกระจกเรียบๆอันนั้นก็จะดูแลง่ายกว่ามากๆเลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องดูแลกันนิดนึง ส่วนตัว marker ต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า Rolex เขาก็ทำมาได้มาตรฐานสูง แล้วก็มีความเนี้ยบสุดๆอยู่แล้วแหละตัว lume มันจะไม่ได้ออกไปทางโทนเขียวๆเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำทั่วไปเวลาเข้าที่มืดเนี่ยมีความอมฟ้าแบบสวยงามอลังการมากเลยนะฮะแล้วก็เรืองแสงแบบจัดจ้านมากๆ คือเรียกได้ว่าเรืองแสงอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกนาฬิกาดำน้ำได้เลยอะแล้วก็ตัวเข็มของเรือนนี้ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับมันจะมีเข็มที่สามโผล่มาด้วย คือเข็มชั่วโมงก็เป็นเข็มสั้นๆตัวนี้ใช่ไหมฮะ ตัวยาวก็เป็นเข็มนาที แล้วมันจะมีเข็มตัวเนี้ยที่เป็นเข็มสีฟ้าๆนะครับ ซึ่งเข็มนี้แหละมันคือเข็ม GMT การใช้งานของเข็มนี้นะครับ มันใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะ คืออธิบายง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเข็ม GMT เนี่ยมันเดินครบหนึ่งรอบเนี่ยมันคือการเดิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมันจะไม่ได้เดินเท่ากับตัวเข็มชั่วโมงหลักอะทำให้เราสามารถดูเข็ม GMT ตรงนี้เทียบกับหลักชั่วโมงด้านนอกได้ว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะฮะ ซึ่งการใช้งานเข็ม GMT เนี่ยมันแล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับว่าเราจะใช้งานรูปแบบไหน ผมยกตัวอย่างการใช้งานพื้นฐานกันเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราดูเวลาในประเทศก่อนนะครับว่าตอนนี้มันคือเก้าโมงสี่สิบกว่าๆนะฮะ อันนี้คือเวลาในประเทศไทยนะ แล้วสมมติว่าผมจะไปญี่ปุ่น ผมรู้แล้วว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลามันต่างจากไทย สอง ชั่วโมง ก็คือมันเร็วกว่า สอง ชั่วโมงใช่ไหมฮะ ตอนนี้ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นก็คือ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ ผมก็อาจจะใช้วิธีนี้เป็นวิธีแรกนะฮะ ด้วยการหมุนขอบ bezel เนี่ยให้เข็ม GMT มันอยู่ในช่วง สิบเอ็ดโมงกว่าๆ เข็ม GMT เนี่ยมันจะชี้ไปช่วง สิบเอ็ดโมงกว่าๆแบบนี้แล้ว แล้วเวลาผมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วผมยกนาฬิกาขึ้นมาดูเนี่ย ผมก็จะไปดูที่เข็ม GMT แทน ว่าตอนนี้มันชี้ไปที่เลข สิบเอ็ด กว่าๆเกือบเกือบสิบสอง เข็มนาทีเนี่ยใช้ร่วมกันเลย ดังนั้นมันก็จะอ่านค่าเวลาญี่ปุ่นได้ว่า สิบเอ็ดโมงสี่สิบสาม นาทีอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการใช้งานเข็ม GMT นะฮะ โดยที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะตั้งค่าแบบอื่นนะฮะ ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ คือใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มเข้าใจแหละ แล้วก็เริ่มชินนะครับ แน่นอนว่าฟังก์ชันนี้มันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับคนที่ใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปต่างประเทศ คืออย่างเวลาผมไปยุโรปเนี่ยผมก็จะเอา Rolex GMT ไปด้วย แล้วผมก็จะใช้วิธีการตั้งค่าเข็ม GMT อ่ะเป็นเวลาในไทยนะฮะ แล้วก็เข็มหลักของเขาเนี่ยเป็นเวลาในที่ที่ผมอยู่ก็คือที่ยุโรปตรงนั้น สาเหตุที่ผมทำแบบนั้นเนี่ยก็คือเวลาผมหยิบนาฬิกาขึ้นมาเนี่ยผมอยากจะดูเวลาตอนนั้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผมก็เลยตั้งค่าเข็มหลักของเขาอะเป็นเวลาใน local time แบบนั้น ส่วนเวลาในไทยบางทีผมก็แค่อยากจะดูว่าเอ๊ะตอนนี้ที่ไทยมันกี่โมงแล้วเราจะติดต่อคนที่ไทยได้หรือยังเนี่ยผมก็เลยตั้งเวลา GMT เนี่ยเป็นไทยแทน ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยแหละแต่ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยผมไม่เอา Rolex ไปต่างประเทศละเพราะว่ากลัวโจรนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีข่าวดักปล้น Rolex กันหนักมากเลย สุดท้ายก็ไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชัน GMT เท่าไหร่ละ ส่วนมากก็เก็บไว้ที่บ้านนะฮะ จะใช้ไปต่างประเทศจริงๆก็ต่อเมื่อไปเที่ยวประเทศที่มันแบบไว้ใจได้จริงๆอ่ะโจรไม่ค่อยเยอะอะไรแบบนี้ ซึ่งเพื่อนๆก็จะสังเกตได้เลยว่าพอฟังก์ชันมันเป็น GMT แบบนี้ทำให้ bezel เนี่ยมันสามารถหมุนได้สองด้านแบบนี้ มันจะต่างกับตัว Rolex Submariner นะครับที่มันเอาไว้ดำน้ำนะฮะมันก็จะหมุนได้ด้านเดียวเพราะว่าเขาจะกลัวการหมุนย้อนที่ทำให้เวลาคลาดเคลื่อนนะครับอันนี้ฟังก์ชันของ bezel ก็จะแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงเลย อย่างหนึ่งที่แตกต่างกับ Submariner นะครับ คือมันจะเป็นการขยับหลักทีละครึ่งชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เราอยู่ที่หลักหนึ่งนาฬิกานะฮะ พอหมุนมาหนึ่งคลิกปั๊บเนี่ย มันจะเป็นตำแหน่งหนึ่งครึ่ง หมุนอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นตำแหน่งสองนะครับ หมุนอีกทีหนึ่งก็จะเป็น สอง ครึ่ง ไม่ได้เป็นคลิกละหนึ่งนาทีเหมือนกับพวก Rolex Submariner นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างที่แบบชัดเจนมากๆ ตัวขอบ bezel เนี่ยก็เป็นเซรามิกที่ Rolex เขาก็เคลมว่าใช้วิธีพิเศษมากๆ ทำให้มันเป็นเซรามิกชิ้นเดียวเนี่ยที่ออกมาเป็น สอง สีได้ two-tone แบบนี้ เพราะว่าอย่างแบรนด์อื่นๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปสังเกตนะ เวลาเขามีขอบ bezel สองสีนะครับเขาจะตัดตรงนี้ตรงๆเลยเป็นเส้นตัดชัดเจนมากระหว่าง สอง สีนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะ blend smooth กันเป็นสีเดียวกันไปเลยอะเราแทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะว่ามันมีจุดเชื่อมอยู่ แล้วก็จุดหนึ่งที่คนใช้ Rolex จะบ่นกันมากที่สุดนะฮะก็คือตัวกระจกของเขาเนี่ยมันเป็น sapphire crystal ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ให้การตัดแสงอะไรมาเลยนะฮะคือต้องบอกว่ากระจก Rolex เนี่ยมันเป็นกระจกที่สะท้อนแสงแบบปวดหัวมากเลยนะเวลาออกแดดนะครับหรือว่าเข้าที่ร่มเนี่ยหมุนไปบางมุมนะฮะเจอแสงโอ้โหแบบสะท้อนกลับมามองแทบไม่เห็นหน้าจอเลยอะคือถ้าเกิดเราไปเทียบกับพวก Seiko รุ่นแบบ สามสี่ หมื่นนะไอ้พวกนั้นเคลือบตัดแสงสะท้อนมาดีมากเลยนะฮะแทบจะมองไม่เห็นกระจกเลยอะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะ Rolex เขาจะมีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนมาสักที อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่หลายๆคนก็รอคอยอยู่นะครับ ตัวฟังก์ชันของเขานะครับ เราสามารถหมุนแม่มะยมออกมาได้ มันเป็น screw down crown นะฮะ พอหมุนออกมาจนสุดแล้วนะฮะ สามารถหมุนย้อนกลับไปเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้ มันจะมีความรู้สึกหนืดๆนิดนึงนะครับ อันนี้คือการขึ้นลานด้วยมืออยู่ แล้วเราก็สามารถดึงมาทีนึงนะฮะ ตรงตำแหน่งนี้มันก็จะเป็นการปรับเข็มชั่วโมงโดยตรงนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับนาฬิกาสวิสหลายๆแบรนด์นะที่มันเป็นการปรับเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีมันจะวิ่งตามไปด้วยนะฮะ อันนี้มันก็จะวิ่งแต่เข็มชั่วโมงอย่างเดียวเลย ส่วนการดึงออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการหมุนปรับเข็มชั่วโมงแบบเวอร์ชันเข็มนาทีวิ่งไปด้วยแบบนี้นะฮะ เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราหมุนไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวเข็ม GMT เนี่ยมันจะวิ่งตามไปด้วยละ เราก็จะปรับเข็ม GMT ได้จากตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ มันก็เป็นฟังก์ชันการปรับเวลาที่สะดวกดีนะ คือเหมาะกับการที่เป็นนาฬิกาที่เอาไว้เดินทางต่างประเทศจริงๆแหละ เพราะว่าเราสามารถหมุนเข็มชั่วโมงข้าม Time Zone ได้เลยนะฮะ ก็สะดวกดี ก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นจุดเด่นของ GMT-Master ทู เลยนะครับ case size ของเรือนนี้อยู่ที่ สี่สิบ มิลนะฮะ พอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ความบางเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด มิล ซึ่งก็เป็น case size มาตรฐานของ Rolex Sport ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้แหละ ใส่ได้สบายนะฮะ คนข้อมือเล็ก คนข้อมือใหญ่ใส่ได้หมด ทีแรกผมเคยรู้สึกว่า สี่สิบ มิลเนี่ยมันใหญ่ไปสำหรับข้อมือผมนะฮะ แต่พอไปเล่น Seiko นะครับ ไปเจอ สี่สิบสอง มิล สี่สิบสี่ มิล หรือแม้แต่แบบ สี่สิบห้า มิลก็ยังมีอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าเรือนนี้ดูเล็กไปเลยนะครับ ก็ใส่ได้สบายละ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ทรงเคสของ GMT Master เนี่ยด้านข้างเขาจะขัดเงามานะฮะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นการขัดด้าน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต้องกลัวเม็ดทราย หรือว่าเจอปะการังอะไรมาขูดขีดอะไรแบบนี้นะฮะ เหมือนกับพวกนาฬิกาดำน้ำทั่วไป ก็เป็นการเล่น detail ที่เหมาะสมกับการใช้งานดี คือออกแนวกัปตันนักบินอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีความหรูหรานิดนึง ส่วนตัวฝาหลังของ Rolex เนี่ยแน่นอนว่าเป็นฝาหลังที่หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นฝาหลังที่เรียบมากๆนะครับ แล้วก็แบบไม่มี detail อะไรมาให้เลย ซึ่งจริงๆ เครื่องของ Rolex เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่สวยมากเลยนะฮะ คือก็คงเป็นสไตล์ของเขาอะที่แบบปิดฝาตันๆไว้แบบนี้ไม่ต้องเห็นนะครับ แค่รู้ว่ามันสวยก็พอเสียดายมากเลย จริงๆ ถ้าอนาคตโชว์เครื่องได้นะจะออกมาดูดีอลังการมากนะครับ ส่วนการใช้งานในการดูเวลานะครับ คือหายห่วงอยู่แล้วแหละ เพราะว่านาฬิกาจาก Rolex เนี่ยเขาจะมีการ test แล้ว test อีกจนความคลาดเคลื่อนเนี่ยต่ำมากๆเลยนะ วันหนึ่งต่ำกว่า สองถึงสาม วินาทีด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งบางทีมันเป็นมาตรฐานที่สูงกว่าพวก COSC Certified พวกนั้นด้วยนะฮะ เที่ยงตรงแล้วก็ใช้งานได้ดีสุดๆเลยนะฮะ แทบจะไม่ต้องปรับเวลาเลย มาดูตัวสายกันบ้างนะครับ สายของ GMT Master เนี่ยก็จะเป็นสายแบบ Oyster แบบนี้นะฮะ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆนะในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราจะซื้อ GMT Master ที่ออกจากช็อปเลยนะครับ มันจะไม่มีสาย Oyster แบบนี้ให้เลือกแล้วนะฮะ มันจะเป็นสาย Jubilee หมดเลยนะฮะที่มันเป็น Stainless Steel นะครับ ซึ่ง feeling ก็จะต่างกันเยอะเลย คือพอมันเป็นความ Jubilee อ่ะมันก็จะมีความหรูหรามากขึ้น แล้วก็ได้ลุควินเทจหน่อยๆนะฮะ แต่แน่นอนแหละสำหรับบางคนก็จะมองว่านาฬิกาหน้าตาแบบนี้มันไม่ควรจะอยู่บนสาย Jubilee อ่ะมันเยอะเกินไปนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า Batman ที่มันเป็น Oyster แบบนี้ราคามันก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคนก็เริ่มตามหากัน ตัว End Link เนี่ยก็ให้มาเป็น Solid End Link ตันๆแบบนี้เลยนะฮะ ตรงข้อกลางก็มีความยื่นออกมาจากตัวเคสนิดนึงนะฮะ ตัวสายเนี่ยมันก็สามารถตัดลงมาตรงๆ เข้ากับข้อมือได้ดีอยู่นะครับ ส่วนตัว buckle ของ GMT Master เนี่ยมันจะมีลูกเล่นหนึ่งด้วยนะครับ คือเป็นจุดที่เราสามารถขยายสายได้ออกมาประมาณ ห้า มิลนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราใช้งานปกติใช่ไหมครับ ความยาวสายของเราอาจจะอยู่ประมาณนี้ แต่พอเวลาเราข้าม time zone อยู่เมืองหนาวใช่ไหมฮะ ข้อมือเราก็จะแบบแห้งๆนะครับ และพอย้ายไปเขตร้อนนะครับ ข้อมือแบบเริ่มพองตามอุณหภูมิอะไรแบบนี้นะฮะ มีเหงื่อละใส่ไม่ค่อยถนัดนะครับ เราก็สามารถดึงตรงนี้ออกมาปั๊บอย่างเงี้ย แล้วก็ขยายออกมาได้ประมาณ ห้า มิล สายเราก็จะยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ได้สบายมากขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ GMT Master นะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงนะ ผมอาจจะรู้สึกว่าไอ้ห้ามิลที่มัน extend ออกมาเนี่ย คือมันเยอะเกินไปนิดนึงอ่ะ คือผมอยากจะได้แค่ประมาณมิลสองมิลก็พอ เพราะว่าเวลาข้อมือเราเปียกเหงื่อชุ่มเหงื่ออะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้อยากจะขยายมา ห้า มิลอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าไปทางหลวมละ ไม่ได้รู้สึกว่ามันสบายแล้วก็เข้ากับข้อมือมากๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เหมือนจะดี เหมือนจะได้ใช้งานนะครับ แต่พอใส่ใช้งานจริงๆแล้วปั๊บเนี่ย ผมแทบจะไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้เลยนะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่แบบนานๆทีจริงๆอ่ะถึงจะมีการปรับ ยังสู้ตัว Submariner ไม่ได้ Submariner เนี่ยปรับได้ละเอียดมากเลยนะครับ หลักมิลสองมิลเลย อันนั้นน่ะสะดวกกว่ามากๆเลย ขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะครับ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับ ใส่กับ Rolex GMT-Master ทู ออกมาประมาณนี้นะฮะ มันก็เต็มข้อมือพอดีเลยนะฮะ อาจจะมีความกางออกไปแค่นิดเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พอได้อยู่นะ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะรู้สึกเลยว่าแบบนี้คือกลาง คือใหญ่เกินไปสำหรับข้อมือผมนะฮะ พอไปเล่น Seiko ไปซื้อพวก Seiko Five Sport เยอะๆ ผมก็กลับมาดู Rolex แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ใหญ่เลยนะ มันมันเล็กมากเลยอะจนรู้สึกว่ามันเล็กเกินไปด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะลงตัวแล้วล่ะ แล้วก็ใส่ได้กับหลายขนาดข้อมือมากๆนะฮะ แล้วก็สายแบบนี้มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ คือด้วยความที่มันเป็นสาย Oyster ที่ข้อกลางเงาแบบนี้ทำให้ buckle ตรงนี้มันจะเป็นรอยได้ง่ายมากเลยนะฮะ คืออย่างเรือนนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เลยเน้นเก็บมากกว่า มันก็เลยยังไม่ได้มีรอยอะไรมากนะฮะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมี GMT Master แบบนี้เหมือนกัน แต่เป็นหน้าดำเข็มเขียวนะครับ ไอ้เรือนนั้นอ่ะผมใส่บ่อยมาก แล้วก็ buckle ตรงนี้มันจะเป็นรอยง่ายมากๆเลยนะฮะ คือแค่ประมาณสักเดือนเดียวอะตรงเนี้ยจะเละโอ้โหรอยขนแมวมาเยอะมากๆเลย ซึ่งพูดได้เลยว่าไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงตรงนี้ได้เลยนะครับ เกิดรอยชัวร์ๆนะฮะ ไม่ว่าคุณจะใช้ระวังขนาดไหนนะครับ ไอ้ข้อเงินเงินเนี่ยจะเป็นก่อนชาวบ้านเลย อันนี้มาแน่นอนไม่ต้องหนีนะครับ นอกจากเราจะเอาไปติดฟิล์มหรือว่าแบบเราจะใช้แบบระวังมากๆอ่ะ คือแบบเอามือมาบังนะฮะ เวลาไปงานหรือว่าไปเที่ยวระวังตัวสุดเลยอ่ะ ซึ่งแรกๆอ่ะเราอาจจะทำได้แหละ แต่พอใช้ไปสักระยะหนึ่งอ่ะมันก็จะเคยตัวแล้วนะมันก็จะเผลอเอาไปชนนั่นชนนี่ขูดนั่นขูดนี่อยู่เรื่อยเลย อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งเลยที่คนใช้ Rolex GMT Master เนี่ยเจอชัวร์ๆก็บอกกันไว้ก่อน คือสายที่เป็น Jubilee เนี่ยยังจะเป็นรอยยากกว่านะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นข้อเล็กๆ แล้วก็detail เยอะๆ มีเหลี่ยมมุมเยอะ มันก็จะมองรอยไม่ค่อยเห็น แต่ตัวเนี้ยเวลาเห็นก็ชัดเจนมากๆ อันนี้ต่างประเทศเขาเรียกว่าแบบ scratch magnet เลยอะคือตัวดูดรอยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ โดยรวมแล้วเรือนนี้เนี่ยก็เป็นนาฬิกาเรือนที่ดูดีมากนะฮะ คู่สีเนี่ยดูแมนดูสปอร์ตมากเลย คืออย่างรุ่นที่มันเป็น Pepsi แดงน้ำเงินน่ะ มันอาจจะดูมีสีสันดู trendy เกินไปนะฮะ แต่อย่างตัวเนี้ยคู่สีมันดูคุมโทนแล้วก็แต่งตัวง่ายมากเลยนะ จะใส่กับเสื้อเชิ้ตกางเกงยีน จะใส่กับสูททางการ จะใส่กับอะไรเนี่ยได้ทุกแนวเลย เพราะว่าสีสันมันไม่ได้ดูป๊อปมากนะครับ ถือว่าใส่ไปได้ทุกโอกาส แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยที่ผมมองว่า GMT Master มันใช้งานได้จริงกว่าพวก Submariner มากๆเลยนะฮะ คือในความเป็นจริงอะสำหรับหลายๆคนเลยนะ โอกาสไปเที่ยวต่างประเทศอะมากกว่าโอกาสไปดำน้ำลึกอยู่แล้วอะพอนึกออกไหมฮะ ดังนั้นอะการใช้นาฬิกาที่เป็น GMT Master เนี่ยโอกาสได้ใช้ฟังก์ชันของเขาอะมีมากกว่าอยู่แล้ว ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังเล็ง Rolex อยู่นะฮะสำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยถ้าในช็อปเลยนะฮะเขาจะตั้งอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น กว่าบาท แต่ก็แน่นอนแหละว่า Rolex เวลาเราเดินเข้าไปในช็อปนะเราจะไม่สามารถไปซื้อเรือนนี้ได้โดยตรง เขาก็จะมี waiting list นะครับ หรือว่าเขาจะมีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างที่ทำให้คนทั่วไปอ่ะไม่สามารถเดินเข้าไปซื้อได้นะฮะ เขาก็จะเก็บไว้ขายลูกค้า วี ไอ พี หรือว่าลูกค้าที่ซื้อกันมานานแล้วอะไรแบบนี้นะฮะทำให้เรือนนี้มันก็กลายเป็นสินค้าที่ขาดตลาดนะ แล้วก็คนที่จะซื้อจริงอ่ะก็ต้องมาซื้อแบบมือสองหรือว่าซื้อแบบข้างนอกกันแทนนะฮะ โดยที่เขาก็จะมีการบวกค่าพรีเมียมหรือว่าอัพราคาของนาฬิกาขึ้นไปอ่ะมากกว่าราคาช็อปอีก สุดท้ายเรือนนี้ถ้าเกิดเราจะซื้อมือหนึ่งเลยนะครับ เป็นสต็อกเก่าๆที่เขาเก็บไว้ยังไม่ได้ใช้งานนะฮะ เราจะสามารถซื้อได้ในราคาประมาณ สี่แสน กลางๆถึง สี่แสน ปลายๆเลย แต่อย่างเรือนนี้ผมซื้อมาเป็นมือสองนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ต้นประมาณ สี่แสนสองหมื่น แถวๆนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่บวกมาจากราคาช็อปประมาณแสนหนึ่งอ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกทำใจไม่ได้เลยนะฮะที่จะต้องบวกเงินแพงขนาดนี้อะไรเงี้ย มันก็เป็นราคาของกลไกตลาดนะ คือเขาก็ซื้อขายกันประมาณแบบนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดเราอยากได้เราก็ต้องยอมจ่ายอะไรแบบนั้นนะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ตามกลุ่มของ Rolex นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัว Rolex GMT Master เนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ